สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระ-มี เพราะเรามีสาระ คลิปที่แล้วเนี่ยเรามีทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าถึงแม้ Meghan Markle เนี่ยจะชนะคดี The Mail on Sunday เนี่ยแต่เรียกว่าในด้านของทาง ความคิดเห็นของคนในสาธารณะและคนหมู่ใหญ่เนี่ยเรียกว่าเธอเนี่ยแพ้อย่างย่อยยับเลยนะคะแล้วเราก็เลยมีบอกว่านั่นหรือเปล่าอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้สองคนเนี่ยเริ่มที่จะระมัดระวังในการฟ้องร้องมากขึ้นโดยเฉพาะกับสื่อที่เรียกว่าเป็นสื่อที่เสียงดังนะคะซึ่งสองคนที่เราจะกล่าวในคลิปนี้ก็คือมันค่อนข้างที่มันจะชัดเจน คนแรกก็คือนักเขียนอัตชีวประวัติ เรียกว่าเป็นเบอร์ใหญ่ก็คือทอมบาวเวอร์เนี่ยทอมบาวเวอร์เนี่ยเป็นนักเขียนอัตชีวประวัติแนว สอบสวนก็คือ หนังสือของเขาเนี่ยเรียกว่า เวลาที่เขาเขียนถึงใครสักคนเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ทำการบ้านจริงๆแล้วเขาก็มีชื่อเสียงนะคะเรียกว่า ทำหนังสือเกี่ยวกับ คนมีชื่อเสียงเนี่ยมาแล้วหลายคนนะคะวิธีการของเขาเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าเป็นเชิงสอบสวนก็เพราะว่า เขาเนี่ยมีการรวบรวมข้อมูลเนี่ยเป็นเวลาหลายปีนะคะไม่ว่า จะไปดึงข้อมูลเก่า ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความการสัมภาษณ์แล้วก็ยังไปสัมภาษณ์คนเก่าๆนะคะแล้วก็หาข้อมูลเก่าๆคือเรียกว่าเขาเป็นคนทำงานละเอียดดังนั้นก็เลยเรียกว่าเขาเป็นนักเขียนที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากจริงๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า เขาเนี่ยเขียนหนังสือมากี่เล่มเนี่ยเขียนถึงคนดังมาไม่รู้กี่คนเนี่ยไม่เคยมีใครสักคนเนี่ยที่เรียกว่าฟ้องร้องเขาแล้วก็ชนะคดีเพราะว่าการเขียนหนังสือของเขาเนี่ยก็เรียกว่าเขาใช้ความระมัดระวังในการเขียนนะคะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาบรรยายถึงอะไรอย่างหนึ่งเนี่ย เอ่อเขาจะมีวิธีการก็คือคนอ่านเนี่ยอ่านแล้วเห็นภาพคล้อยตามแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีการใช้ข้อความว่าเอออันนี้มันเป็นสิ่งที่เขา เออได้รับหรือมีการอ้างมานะคะ คราวนี้ ทำไมเราถึงบอกว่า หนังสือของเขาเนี่ยเรียกว่า ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบ ส่งผลกระทบกับเอ่อเมแกนกับแฮร์รี่โดยเฉพาะตัวเมแกนเองเนี่ยนะคะเพราะว่าในหนังสือของเขาเนี่ย เรียกว่าเล่าชีวิตของเมแกนเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กเลยอ่ะก็คือเขาไปสืบมา เรียกว่าหนังสือของเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยสีสันนะคะแล้วเขาก็เรียกว่าสัมภาษณ์คนจำนวนมากนะคะซึ่งเป็นคนที่เคยรู้จักกับเธอมาตั้งแต่วัยเด็กเพื่อนวัยเด็กอะไรเงี้ยเขาไป สัมภาษณ์หมดครูหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วมันก็มีบางข้อความซึ่งมันเป็นความเห็นของเขาอะนะคะที่อยู่ในบทความอันเนี้ยซึ่งเขาได้พูดถึงเมแกนเอาไว้ว่าอย่างนี้นะคะเขาบอกว่า เออ เส้นทางการไต่เต้าของเมแกนเนี่ยมันไม่ได้จบลงแค่การแต่งงานกับเจ้าชายระดับซูเปอร์สตาร์นะ และแม้ว่าทั้งโลกทั้งใบเนี่ยจะเรียกว่าแทบจะอยู่แทบเท้าของเธอนะคะ แต่เมแกนเนี่ยกลับไม่มีความสุขกับชีวิตในราชสำนักนะคะ เธอก็มักจะหงุดหงิดกับกฎระเบียบพิธีการ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะถูกกดดันอย่างหนักจากสื่อที่วิพากษ์วิจารณ์ แล้วเขาก็ยังบรรยายต่อไปอีกว่า เมแกนเนี่ย สร้างโลกในจินตนาการเนี่ยขึ้นมาเอง แล้วก็ทำให้ทีมงานของเธอเนี่ย รู้สึกแล้วก็เชื่อจริงๆว่าเมแกนเนี่ยเป็นศูนย์กลางของความสำคัญของสถาบันกษัตริย์ ส่วนแฮร์รี่เนี่ย เอ่อทอมบาวเวอร์ก็บอกว่า เป็นสามีที่รักภรรยามากถึงขนาดที่เรียกว่ากลัวจะเสียเธอไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีส่วนที่ไปสนับสนุนความเข้าใจผิดของตัวภรรยาเอง แล้วก็ยังบอกว่าทั้งสองคนเนี่ย เอ่อเรียกว่าถูกหลอกลวงง่ายจากพวกเหล่าเอเจนต์แล้วก็เหล่าคนดังในฮอลลีวูดนะคะ เขาบอกว่าการที่สองคนเนี่ยออกจากราชวงศ์อังกฤษเนี่ยก็เรียกว่าสร้างความสั่นคลอนให้กับราชวงศ์อังกฤษนะคะ แล้วเขาก็ยังไปเล่าแล้วก็ไปสัมภาษณ์กับ บรรณาธิการกับผู้ช่วยบรรณาธิการของหนังสือสองฉบับซึ่งเมแกนเนี่ยไปมีส่วนร่วม คือตอนปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่เธอจะ แต่งงานกับเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ย เธอเนี่ยได้ขึ้นปกหนังสือ Vanity Fair แล้วก็ให้สัมภาษณ์นะคะ แล้วทาง Vanity Fair เนี่ยก็มอบหมายให้แซมแคชเนอร์เนี่ยซึ่งเวลานั้นเนี่ยเป็นบรรณาธิการร่วมเนี่ยเรียกว่าเป็นคนรับผิดชอบในการสัมภาษณ์เมแกนมาร์เคิลณเวลานั้น ซึ่งปรากฏว่าทอมบาวเวอร์เนี่ยก็ไปสัมภาษณ์เขานะคะ แล้วก็คือสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ แล้วแซมแคชเนอร์ก็บอกกับเขานะคะ บอกว่าเมแกนเนี่ยพยายามกดดันให้สื่อเนี่ย เรียกว่าตีพิมพ์หรือพูดในสิ่งที่เธอต้องการ แล้วเขาก็พูดทำนองที่ว่าเขารู้สึกเหมือนกับแบบเขาถูกทรยศถูกหักหลัง แล้วก็เหมือนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาถูกจัดฉากนะคะ แล้วปรากฏว่าหลังจากที่หนังสือเนี่ยมันมีการวางขาย แล้วแซมแคชเนอร์เนี่ยก็เห็น เขาก็ให้สัมภาษณ์ทำนองที่ว่าทอมบาวเวอร์เนี่ยไม่ได้ เอ่อ quote คำพูดของเขาครบนะ เขาก็มีแบบส่วนที่แบบชมเมแกนนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับแบบทำนองที่ว่าทอมบาวเวอร์เนี่ย พูดไม่จริงอะไรประมาณนั้น ซึ่งปรากฏว่าทอมบาวเวอร์เนี่ยออกมาโต้แย้งทันทีนะคะ อย่างที่เราบอกว่าเขาเป็นคนละเอียดมาก เขาบรรยายเลยว่า เขาคุยโทรศัพท์วันที่เท่าไหร่ และเขายังบอกอีกว่า ก่อนที่เขาจะจบบทสนทนาเนี่ย เขาได้อ่าน คำพูดต่างๆที่เป็นโค้ดต่างๆเนี่ย ให้กับแซมแคชเนอร์ฟังก่อนด้วยนะคะ แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยแซมแคชเนอร์ก็ออกไม่ได้ออกมาพูดอะไรอีกนะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือตอน สองพันสิบเก้า ตอนนั้นเธอยังเป็น เอ่อ อยู่ในราชวงศ์อยู่ยังไม่ได้ออกมา ก็ปรากฏว่าเธอได้เป็น เขาเรียกว่าบรรณาธิการรับเชิญของนิตยสาร Vogue อังกฤษ ซึ่งปรากฏว่าณเวลานั้นนะบรรณาธิการตัวจริงเนี่ยชื่อเอ็ดเวิร์ดนะคะ รู้สึกจะชื่อเอ็ดเวิร์ดเอนนิงฟูล ก็ปรากฏว่า เขาก็ไปสัมภาษณ์พนักงาน แล้วพนักงานก็บอกว่า เมแกนเนี่ยทำตัวเหมือนกับแบบคล้ายๆว่า จะเข้ามาควบคุมหนังสือเองทั้งหมดนะคะ เขาบอกว่าทำให้ทีมงานเนี่ยรู้สึกอึดอัด แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนว่า เมแกนเนี่ย ข้ามเส้นทางวิชาชีพมากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ ปรากฏอยู่ในหนังสือของทอมบาวเวอร์นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทอมบาวเวอร์ใจร้ายไปกับเมแกนซะทั้งหมดนะคะ เขาก็มีกล่าวถึงนะคะว่าเมแกนในวัยสาวเนี่ยก็เรียกว่า บรรยายออกมาว่าเหมือนกับแบบเธอเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีคนจิตใจดี มีความเห็นอกเห็นใจคนนะคะ แต่เขาก็จะพูดทำนองที่ว่า จากเพื่อนวัยเด็กของเธอเนี่ย ก็จะบรรยายว่า เมแกนเนี่ยเปลี่ยนไปตั้งแต่ ตอนที่เธอไปเล่นเอ่อ ไอ ซีรีส์เรื่องซูทนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าเออเมแกนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไป แล้วทอมบาวเวอร์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแบบไปขอสัมภาษณ์ เพื่อนที่เป็นเพื่อนคนปัจจุบันของ เมแกนนะคะ แต่เขาบอกว่าทุกคนก็ปฏิเสธไม่ให้เขาสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นมันก็เลย ไม่แน่ใจว่า เพื่อนของเมแกนไม่สัมภาษณ์ดีกว่าหรือ ไม่ดี เพราะว่าถ้าเกิดในแง่หนึ่งให้สัมภาษณ์เขาก็อาจจะให้สัมภาษณ์ในแง่ที่ว่าเออเป็นมีอะไรที่เป็นบวกกับเมแกนก็ได้นะคะ เราไม่แน่ใจ แต่ก็เรียกว่าทอมบาวเวอร์เขียนในนั้นชัดเจนว่าเขามีการติดต่อไปนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆของเธอก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ทุกคน แล้วปรากฏว่าหลังจากที่หนังสือเนี่ยตีพิมพ์ออกไปนะคะ ก็ไม่มี การออกมาโต้แย้งหรือออกมากล่าวหาอะไรจากทั้งแฮร์รี่กับเมแกนเลยนะคะ แล้วตอนที่หนังสือเล่มนี้ มีการตีพิมพ์เนี่ยก็เหมือนกับทอมบาวเวอร์เนี่ยเขาก็รู้เพราะว่าหนังสือเนี่ย ตีพิมพ์ปี สองพันยี่สิบสอง คดีของเมแกนที่ฟ้อง The Mail on Sunday เนี่ยมันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วเขาก็มี รวบรวมข้อมูลบางส่วนตอนคดีนั้นมาใช้ในหนังสือเขาด้วย แล้วเขาก็เห็นว่าเออเมแกนมีการฟ้อง เพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนกับแบบ พูดเหมือนเตือนหน่อยๆทำนองที่ว่าถ้าทั้งสองเนี่ยคิดว่าจะฟ้องเขานะ เรียกว่ามันมีความเสี่ยงในศาลสูง เพราะว่าเขาจะเรียกร้องให้มีกระบวนการ Discovery ซึ่งเป็นคำพูดที่ ทุกๆคนที่เป็นเหล่าเซเลบหรือเป็นคนดัง ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังก่อนแต่เราจะยกตัวอย่างให้เห็นก็คืออย่างล่าสุดเนี่ย ปรากฏว่านักเขียนคนดังคนหนึ่งของสหรัฐนะคะไมเคิลวูฟเนี่ย ไมเคิลวูฟเนี่ยเคยไปสัมภาษณ์นะคะแล้วก็พูดถึงเมลาเนียทรัมป์นะคะ ทำนองที่ว่าพูดถึงเมลาเนียทรัมป์ว่ามี ความสัมพันธ์ไอ้คำว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์เชิงชู้สาวหรืออะไรนะคะในที่นี้เขาหมายถึงว่าสองคนมีการรู้จักกันอะไรเนี่ยกับเอปสตีนนะคะก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย ทางฝ่าย ของเมลาเนียทรัมป์เนี่ยมีการส่งจดหมายขู่ก็คือทีมทนายเนี่ยส่งจดหมายขู่ว่าขอให้เขาเนี่ยถอนคำพูดแล้วก็ขอโทษว่าเมลาเนียทรัมป์เนี่ยมีความรู้จัก อะไรกันดีกับเจฟฟรีย์เอปสตีนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาเนี่ยจะโดนฟ้อง หนึ่งพัน ล้านเหรียญ พอขู่ไปเสร็จปรากฏว่าไมเคิลวูฟเนี่ยเขาก็แบบ ไม่ใช่ธรรมดาเขาก็รู้ว่า คือการจะฟ้องร้องเนี่ยคดีสมัยนี้มันใช้เงินจำนวนมากนะคะแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเขายอมไม่ได้เขาก็เลย ทางนั้นขู่เขาฟ้องเลยนะคะแล้วเขาก็เลยฟ้องกลับ แล้วเขาก็พูดตรงๆเลยบอกว่าเขาเนี่ยต้องการให้โดนัลด์ทรัมป์กับเมลาเนียทรัมป์เนี่ย ขึ้นศาลแล้วก็ให้การต่อภายใต้คำสาบานนะคะเพื่อที่คนจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเจฟฟรีย์เอปสตีนยังไงเรียกว่ามันเป็นกระบวนการที่เรียกว่าใช้เทคนิคที่เรียกว่า Discovery เนี่ย มาเป็นเอ่อ tactic นะคะ เหมือนกับแบบมันอาจจะไม่ได้ชนะก็ตามแต่ในแง่ของสังคมเนี่ยมันคือการถูกเปิดโปงนะคะแล้วไอ้คำว่า Discovery เนี่ยก็คืออะไรคำว่า Discovery เนี่ยในสหรัฐกับในอังกฤษเนี่ยมันคือกระบวนการที่ศาลเนี่ย มีอำนาจที่จะเรียกให้ฝ่ายที่ถูกร้องหรือถูกอ้างถึงเนี่ย ต้องมาให้การในศาลและยังสามารถเรียกร้องเอกสารอีเมล เท็กซ์ข้อความเรียกว่าอะไรก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าศาลมีความรู้สึกว่ามันเกี่ยวพันและต้องการรู้เนี่ยจะต้องเอามาให้ศาลตามที่ศาลเนี่ยเรียกร้องได้แล้วถ้าจะพูดถึง เอ็น ดี เอ ซึ่งสมัยนี้คนดังมักจะนิยมให้เซ็น เอ็น ดี เอ เพราะฉะนั้นตามกระบวนการของศาลเนี่ยศาลถือว่า เอ็น ดี เอ เนี่ยมันไม่ได้เป็นข้ออ้างทางกฎหมายเรียกว่า พูดง่ายๆว่าคำสั่งของศาลเนี่ยใหญ่กว่า เอ็น ดี เอ นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนดังเนี่ยกลัวเรื่องนี้มาก เพราะว่าเวลาที่สั่งให้เอาเอกสารมาให้ศาลดูเนี่ย มันอาจจะไปเปิดจุดอื่นก็ได้ที่ไม่ได้อยากให้คนรู้ เพราะว่าเวลาที่มันเอกสารออกมาหนึ่งฉบับ หรืออีเมล หรือ เท็กซ์ หรือการจดบันทึกอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นไปได้ว่าคุณจะไปเอ่ยอ้างถึงคนอื่น หรือเหตุการณ์อันอื่นด้วย เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ย โดยเฉพาะคนที่เป็นคนดังเนี่ย พอได้ยินคำว่า Discovery นี่ก็คือไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง เพราะฉะนั้น ทอม บาวเวอร์ ถึงได้พูดชัดเจนว่าถ้าฟ้องเขานะ เขาเนี่ยก็จะให้มีกระบวนการนี้ก็แสดงว่าเขาสามารถเรียกว่าเอกสารทั้งหมด เพราะว่าครั้งที่แล้วที่มันเกิดกับเอ่อเมแกนกับแฮร์รี่ก็คือเรื่องของอีเมลถูกไหมคะ ที่ปรากฏว่าถูกค้นพบและทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเรียกว่าหมดเครดิตเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกัน และของเขานี้เนื่องจากว่าในหนังสือเขาเนี่ยเขาสัมภาษณ์คนจำนวนมากนะคะ มันแสดงว่า process หรือปริมาณเอกสารหรือปริมาณคนเนี่ยมันจะต้องมากกว่านั้นเข้าไปอีกนะคะ แล้วอีกสื่อหนึ่งที่เราจะพูดถึงก็คือ Vanity Fair ซึ่งเมื่อตอนต้นปีนี้เองอะใช่ไหมคะที่ Vanity Fair เนี่ยก็มีการเรียกว่าออกบทความถึง แปดพัน คำ แล้วก็เรียกว่า Vanity Fair เนี่ยก็เป็นสื่อใหญ่นะคะ เรียกก็ว่าเป็นสื่อที่คนเรียกว่าให้ความเชื่อถือพอสมควร แล้ว Vanity Fair เนี่ยก็ไปย้อนกลับไปสัมภาษณ์ คืออย่าลืมว่าสองคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเอ่อของพนักงานอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยที่เมแกนเนี่ยอยู่ที่ Buckingham Palace เนี่ยมันก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเธอเนี่ยบูลลี่เอ่อเจ้าหน้าที่นะคะของวังจนเจ้าหน้าที่เนี่ยร้องไห้หรือลาออก ซึ่งมันเป็นข่าวกันไปช่วงหนึ่งนะคะ เรียกว่าทางวังก็มีการสอบสวน แต่ว่าก็ไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรออกมานะคะ เพราะฉะนั้น Vanity Fair เนี่ยก็ไปจับจุดนี้ว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีข่าวลือออกมาเรื่อยๆทำนองที่ว่าเอ่อเมแกนเนี่ยเหมือนกับแบบบูลลี่คนที่ทำงานอยู่กับเธอ แล้วก็เหมือนกับแบบใช้อำนาจ แล้วปรากฏว่าเขาก็เลยทำการเอ่อสัมภาษณ์พนักงานคนที่เคยทำงานกับเอ่อเมแกนมาก่อน แต่แน่นอนพนักงานเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถออกมาเปิดเผยตัวอะไรได้ เพราะว่าพนักงานของเอ่อแฮร์รี่กับเมแกนเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องเซ็น เอ็น ดี เอ อยู่แล้วก็คือไม่สามารถจะเปิดเผยข้อมูลได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์คนจำนวนมาก แล้วบทความที่มันออกมาเนี่ยเรียกว่ามันส่งผลร้ายอย่างมากเลยกับสองคนที่เราเคยเล่าไปไม่ว่าจะคนจะเรียกพนักงานจะบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเผด็จการบนส้นสูง หรือเธอเนี่ยจิกคนตั้งแต่ตีห้าหรือแบบ แล้วก็มีคนเล่าอีกทำนองที่ว่า เมแกนเนี่ยตอนที่เหมือนกับแบบทำงานกับเธอใหม่ๆเนี่ยเธอก็เหมือนกับแบบดูเหมือนจะเป็นมิตรนะคะกับคนเป็นคนที่แบบเออดูอบอุ่นเป็นมิตรแต่หลังจากที่ทำงานด้วยกันไประยะหนึ่งถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็ตามเนี่ย เธอก็จะเหมือนกับแบบ แสดงอาการเย็นชาแล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อ พนักงานคนนั้นน่ะทำเรื่องผิดพลาดทั้งๆที่พนักงานบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เนื่องจากว่า เธอเนี่ยเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างจนบางอย่างเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วพอมันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย เมแกนก็เหมือนทำนองไม่ได้พูดตรงๆนะคะแต่เหมือนกับแบบเย็นชาใส่เธอแล้วก็เหมือนกับแบบมีการไปพูดลับหลังอันนี้เป็นสิ่งที่มีการเล่าใน นิตยสาร Vanity Fair นะคะจากการสัมภาษณ์ซึ่งพนักงานก็อ้างว่า มันทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยค่าแล้วก็หมดความมั่นใจในตัวเองนะคะ เขาบอกบรรยากาศมันเหมือนกับในหนัง Mean Girls แต่เป็นเวอร์ชั่นผู้ใหญ่ อะไรประมาณนั้นแล้วก็ที่เรียกว่าอีกอันที่เรียกว่าฮือฮามากก็คือว่า มันมีตอนหนึ่งซึ่งใน Vanity Fair เนี่ย ก็มีการ อ้างถึงนะคะบอกว่า เขา ได้ข่าว มาจากแหล่งข่าวบางแหล่งว่า เอ่อเจ้าหน้าที่ของเมแกนเนี่ยมีการเรียกว่าหยั่งเชิง ไปถามสำนักพิมพ์ทำนองที่ว่าสมมุติว่านะคะใช้คำว่าสมมุติว่า ถ้าเกิดว่ามันมีการหย่าร้างเนี่ย แล้วมันจะมีการเขียนหนังสือประประมาณว่าหนังสือแบบ tell all แล้วจะมี เอ่อเขาเรียกว่าสำนักพิมพ์ไหนสนใจซึ่งไม่ได้เป็นการ confirm นะคะไม่ได้บอกว่ามันจะมีการหย่าร้างจริงแต่ว่ามีการ อ้างว่ามันมีเสียงเล่าเสียงลือว่ามีคนของเธอเนี่ยไป survey ไปถามทำนองที่ว่าเออถ้าเกิดว่ามันมีแบบนี้ขึ้นนะแล้วมีสำนักพิมพ์ไหนจะสนใจตัวเลขอะไรเท่าไหร่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้เป็นการ confirm ว่ามันจะมีการหย่าร้างหรืออะไรนะคะแต่ว่ามันเป็นข่าวลือซึ่งมันปรากฏในหนังสือเรียกว่า อย่างที่เราบอกว่า Vanity Fair ไม่ได้เป็นหนังสือกระจอกอะเรียกว่าเขามีเงินทุนเขามีทีมนะคะเพราะฉะนั้นข่าวที่มันออกมาเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เรียกว่าเชื่อ แล้วคนนี้เราก็สงสัยว่า แล้วทำไมเนี่ยแฮร์รี่กับเมแกนเนี่ยไม่ออกมาพูดอะไรเลย กับหนังสือ Vanity Fair เนี่ย นะคะไม่ได้ออกมาแบบ ฟ้องร้องหรืออะไรก็ตามถึงแม้ว่าในหนังสือจะใช้คำที่เรียกว่าระมัดระวังคำนะคะแต่ก็ไม่ออกมามีการโต้แย้งแล้วก็คิดเอ๊ะ แฮร์รี่กลับบ้านวันนั้นจะถามเมแกนว่ายังไง บอก เมแกนจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นความรู้สึกของเราตอนที่เราเห็นแล้วเอ๊ะ แฮร์รี่กลับบ้านจะไปถามเมแกนไหมว่าเออฉันได้ยินข่าวมาจากหนังสือ Vanity Fair ว่าเธอมีการไปสอบถามนะว่าเธอแบบถ้าเธอหย่ากับฉันแล้วเธอจะแบบ จะเขียนหนังสือแฉทุกอย่างหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นน่ะ เราก็ฟังแล้วเราเออมันก็แปลกดีเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าปรากฏว่าหลังจากที่มันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยมันไม่มีการออกมาโวยวายอะไรทั้งสิ้นนะคะและอย่างที่บอกว่า Vanity Fair เนี่ยเขาแบบเป็นหนังสือฉบับใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการฟ้องร้องนะคะมันก็กลับมาคำเดิมนะคะ Discovery แล้วอย่างที่เราบอกว่าใน Vanity Fair เนี่ยมันชัดเจนว่ามีการไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่เก่าตั้งแต่สมัยทำ Archetype ตั้งแต่ทำโอนมาจำนวนมหาศาลน่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า มีการฟ้องร้องแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า Discovery จริงๆเนี่ย พนักงานพวกนี้ซึ่งอาจจะแบบโกรธอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรมากกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าณเวลานั้น เอ็น ดี เอ ไม่มีความหมายนะคะเพราะว่าศาลบอกว่าฉันอยู่สูงกว่า เอ็น ดี เอ ฉันสั่งให้เธอพูดเธอก็ต้องพูดเธอไม่มีสิทธิ์ก็คือถ้าศาลสั่งให้มาก็ต้องมานะคะศาลสั่งให้แบบเปิดเผยก็ต้องเปิดเผยเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงสูงและ เราก็เลยคิดว่าอันนี้หรือเปล่าทำให้ เรียกว่าหนังสือ ชื่อ Revenge นะคะซึ่งเรียกว่ามันไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับเมแกนเลย หรือบทความในนิตยสาร Vanity Fair เนี่ยซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของทั้งสองคนเนี่ย ซึ่งเขียนชัดเจนว่าเป็นนักต้มตุ๋นเนี่ย แต่ทำไมสองคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยกับ นักเขียนเบอร์ใหญ่กับสื่อเบอร์ใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า มันคงเป็นบทเรียนจากครั้งที่แล้วนะคะว่า ชนะก็จริงแต่เรียกว่าภาพพจน์เนี่ยมันยับเยิน แล้วคนที่ทำงานแบบนี้หรือว่าคนที่ต้องเรียกว่าใช้ชื่อเสียงในการทำมาหากินเนี่ย ภาพลักษณ์มันเป็นสิ่งที่มันสำคัญคือสองคนเนี่ยภาพลักษณ์มันก็แย่อยู่แล้วนะคะ ดังนั้น หนังสือ Revenge ของ Tom Bower นะคะหรือบทความ American Hustle ของ Vanity Fair เนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าทั้ง เจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่โกรธหรือว่าไม่แคร์นะคะแต่ว่าคงคิดแล้วว่า ถ้าเกิดไปทำอะไรเนี่ย เรียกว่าผลเสียมากกว่าผลดีเพราะอย่างที่เราบอกนะคะว่าถ้าเกิดว่ามันใช้กระบวนการ Discovery เนี่ย มันจะต้องมีการเรียกเอกสาร จำนวนมาก แล้วก็เรียกคนจำนวนมากเหมือนกัน แต่ที่มันน่ากลัวมันไม่ใช่เพียงแต่คำให้การในศาลนะคะ มันคือการที่คุณจะต้องเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งบางสิ่งมันไม่ควรจะเปิดเผย และถึงแม้ว่าในที่สุดคุณดูเหมือนจะชนะคดีทางกฎหมาย แต่คุณก็จะแพ้ทุกอย่างในทางความเชื่อของสังคมอยู่ดี ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ